สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Shopee ครับ ผมดีเจวีเจอกันอีกแล้วกับ Shopee Quiz ตอบได้ให้เลย ปิ้ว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  ปิ้วปิ้วปิ้ว ทุกวันนะฮะ จนถึงวันที่ 9 เดือน 9 นะฮะวันที่ 9 นี่แหละนะครับผม6โมงเย็นนะครับ ก็จะเป็นเกมที่ต้องคิดให้ไวต้องรีบตอบนะ แล้วก็สังเกตการใบ้ของพิธีกรให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ วันนี้พิเศษนะครับบอกไว้ก่อน มาแล้ว6โมงเย็นแต่ 2 ทุ่มจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ เงินรางวัลเนี่ยเท่ากันนะไม่ได้แบ่งครึ่งแต่อย่างใดนะครับ ก่อนจะมาเริ่มเล่นเกมใดๆเนี่ยขอฝากอันหนึ่งอ่ะอันหนึ่งก็คืออะไร อันแรกนะครับอันหนึ่งคืออะไรวะเขาใช้กัน อันแรกนะที่จะพูดถึงก็คือ Facebook Fanpage นะครับผม Shopee Games ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตาม มีคำถามอะไร อยากจะบ่นอะไร อยากจะแสดงความยินดีให้กับตัวเองที่ได้ coin เยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าไปคอมเมนต์กันได้นะครับผม Shopee Games นะ นอกจากนั้นยังมีคำใบ้มีอะไรแบบเนี้ยนะแจกให้ด้วยนะครับผม หรือบางทีอาจจะจู่ๆก็อยู่ๆนึกจะแจกหัวใจ ชุบชีวิตให้ก็แจกอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ต้องไปกดติดตามนะครับผม แล้วก็ฝากด้วยฮะวันนี้วันที่ 7 แล้วปะวันนี้วันที่ 7 แล้วเนาะดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงการเขาน์ดาวน์และก็หลังจากนั้นนะฮะวันมะรืนนี้ก็จะเป็นวันที่ 9 เดือน 9 กับ 99 Super Shopping Day อย่างเป็นทางการปรบมือ วันนั้นเนี่ยนะฮะก็จะมี การส่งฟรีแบบไม่มีขั้นต่ำเลยนะฮะ มีสินค้า flash sale มูลค่าเหลือเพียงแค่ 9 บาท ราคาเหลือ 9 บาทเท่านั้น แล้วก็ Shopee Games นะฮะ ที่จะมีการแจกรางวัลรวมมูลค่ากว่า 9 ล้านบาท ในวันที่ 9 นะฮะ ก็จะมีSuper Game Show ตอน 6 โมงเย็นนะครับ ทางช่อง 7 นะฮะ ติดตามกันได้ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีเกมเช็คเช็คอีก 2 รอบ Shopee Quiz อีก 2 รอบนะฮะ มีโค้ดส่วนลด 100%แจกกลางรายการแบบจุกๆเลยสำคัญที่สุดฮะ Shopee Quiz นะฮะ วันนั้นเนี่ยมี 2 รอบ แจกรอบละ 500,000 Shopee Coin รวมมูลค่า 1 ล้านบาทครับผม ว้าว และคนที่ตอบข้อสุดท้ายได้เร็วที่สุดนะฮะ จะได้รับไปเลยกับเงินสดรอบละ 200,000 บาท เรียกได้ว่า 200,000 บาทนะฮะ คิดเอาไว้ได้เลยว่าจะเอาไปทำอะไร แต่ก่อนจะถึงตอนนั้นเนี่ย ต้องติดตามกันให้ดีกับ Shopee Quiz นะครับ ในแอปพลิเคชันของเราครับผม ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ครับ ที่แอป Shopee นะฮะอ้ามาครับวันนี้ Shopee Quiz จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าขาดผู้สนับสนุนใจดีของเรา ดังนั้นครับ ขอขอบคุณ Top Value เครื่องใช้ไฟฟ้าราคาคุ้มกว่า topvalue.com นะฮะขนเครื่องใช้ไฟฟ้าและ IT สุดคุ้มลดราคาสูงสุดกว่า 80%แล้วก็ยังมีการแจกโค้ดส่วนลด 50%ด้วย ยังไม่พอครับ รับ coin คืนหลังจากซื้อสินค้าของเขาไปแล้ว กับแคมเปญ 99 Super Shopping Day นะครับ งานนี้ Top Value เครื่องใช้ไฟฟ้า ราคาคุ้มกว่า แจกหนักแจกจริงนะฮะ ทั้งลดราคาทั้งโค้ดส่วนลด แล้วก็ยังได้ coin คืนอีกมากมายนะครับ แล้วก็ตอนท้ายของเกมเราเนี่ย ก็จะมีโค้ดมาแจกให้สำหรับใครที่อยากจะไปซื้อสินค้าของ Top Value เครื่องใช้ไฟฟ้าราคาคุ้มกว่าพูดทำไม 3-4 รอบ งงป่ะนะฮะ <laughs> มาครับผมกติกาของเรานะเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จะมี 5 คำถามข้อละ 10 วินาที มีเวลาในการตัดสินใจ เพราะเมื่อคุณกดตอบคำถามไปแล้วเนี่ย คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนตัวเลือกของคุณได้ คุณเลือกเราเลือกเลย แต่ถ้าเกิดว่าแพ้ไปนะ ข้อนั้นคุณตกรอบนะ หรือว่าตอบผิดไป คุณยังสามารถที่จะไปต่อได้ ถ้าคุณยังมีหัวใจชุบชีวิตเนี่ยเก็บเอาไว้ในสต็อกของคุณ สมมุติว่าเฮ้ยวันนี้ดวงไม่ค่อยดี ไว้วันหลังค่อยลองใหม่ ดังนั้นเนี่ยเพียงแค่คุณกดยกเลิกการชุบชีวิตนะฮะก็ถือว่าเป็นการอันยุติเกมครั้งนี้แล้วก็เป็นลุ้นใหม่2 ทุ่มคืนนี้อีกทีแล้วกัน แต่หวังว่าจะตอบได้ถูกทุกข้อ ค่อยๆ กดใจเย็นผมเห็นหลายๆคนบ่นกันเข้ามาว่า จริง ๆ ตอบได้แต่แบบมันตกใจแล้วมันแบบตื่นเต้นไปด้วยแบบเฮ้ยจะได้แล้วหลาย coin เชียวมือลั่นไปโดนข้ออื่นอันนี้ต้องระวังกันด้วยนะครับผมผู้ที่ตอบถูกทั้งหมดคือ survival ของเกมนะว่าง่ายๆ coin เนี่ยจะถูกแบ่งให้เท่า ๆกันนะสำหรับจำนวนผู้ชนะครับย้ำอีกทีมีเวลา 10 วินาที ค่อยๆคิด ค่อยๆ ตัดสินใจ ดูจอไปด้วย ฟังไปด้วยเผื่อวีจะใบ้อะไรได้บ้าง อาจจะใบ้ในน้ำเสียง อาจจะใบ้จากภาพหรืออาจจะใบ้จากคำใบ้ก่อนหน้าที่จะเริ่มเล่นเกมนะครับเอาล่ะ เงินรางวัลของเราในวันนี้เป็นจำนวนทั้งสิ้น 100,000 Shopee Coin 1 coin ครับมูลค่าเท่ากับ 1 บาทนะฮะมาครับผม ย้ำอีกทีหนึ่งนะ ใครนะฮะที่เล่นเกมกับเราแล้วอย่าลืมนะฮะแคปหน้าจอโพสต์ลงไปใน Facebook Shopee Games ด้วยนะ ชวนเพื่อนๆ มาเล่นเกมกันหรือว่าอยากจะแชร์ต่อไปในโซเชียลให้เพื่อนเนี่ย มากดแล้วก็ต่างคนต่างได้หัวใจชุบชีวิต ก็ไปทำตามกติกากันได้นะครับ เอาละครับผม 5 ข้อนะครับผมไม่น่าจะยากเกินไป เพราะว่าจริงๆ มีใบ้แล้วก็ส่งไปในเขาเรียกว่าอะไรแจ้งเตือนนะโผล่ขึ้นมาเป็นตัวอักษร 3 ตัวที่หลายๆคนคอมเมนต์มาอยู่ด้านล่างนะฮะอันนั้นก็เป็นคำตอบไปแล้วข้อหนึ่งแต่ว่าอันนี้ครับ เมื่อกี้วีย้ำตะบี้ตะบันย้ำให้ไป 3 รอบเลย และเป็นสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับ ข้อแรกถามว่า สโลแกนของ Top Value คือ เครื่องใช้ไฟฟ้าจุดจุดจุด choice ที่ 1 ที่ดีที่สุดละไหมละไหมหรือข้อ 2 ราคาคุ้มกว่า เนี่ยมันคล้องจองไหมแปลกๆนะ เครื่องใช้ไฟฟ้าราคาคุ้มกว่าเฮ้ยคล้องจองกันเนี่ย ข้อ 3 ครับ Top Value Top Price นะฮะเกิดมาเพิ่งเคยพูดคำนี้แหละนะฮะนี่คือครั้งแรกที่ได้พูดเลย Top Value Top Price นะครับอ่ะจะเป็นข้อ 1 หรือเปล่าต้องถามหยาดพิรุณนะฮะว่าดีที่สุดละไหมละไหมไม่ร้องดีกว่านะครับ อายข้อ 2 นะฮะ เมื่อกี้ choice ของเรานะฮะ ลองตอบปะติดปะต่อกันดูซิว่า Top Value เครื่องใช้ไฟฟ้าราคาคุ้มกว่า เอ้ยสระอาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องเป็น Top Value เครื่องใช้ไฟฟ้า Top Value Top Price เฮ้ย มันคนที่คนละทางหรือเปล่านะ Top Value เครื่องใช้ไฟฟ้า Top Value Top Price เฮ้ยยังไง มาครับผมเฉลยกันดีกว่า มีคนตอบผิดเยอะมากเลยข้อนี้ และเฉลยอยู่ที่ข้อที่ 2 ครับ Top Value เครื่องใช้ไฟฟ้าราคาคุ้มกว่า นี่ อยากคุ้มจริงติดตามให้ดี 99 Super Shopping Day ลดแล้วลดอีกนะฮะ และอาจจะมีโค้ดส่วนลด 100%แจกกันด้วยนะครับผม ข้อที่ 2 ข้อนี้ใครที่เล่นเกมShopee ของเราอยู่แล้วเนี่ย น่าจะตอบได้แน่ๆ แต่ถ้าจะให้ใบ้นะฮะ ลูกโป่งอ่ะ นี่คือคำใบ้ ข้อนี้ถามว่าเกมใดไม่มีใน Shopee Games ตอนนี้ Choice ที่ 1 ครับ Shopee Farm โอ้โห ที่รดน้ำปะรดน้ำนะ ข้อ 2 ครับ Shopee Quiz ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย <laughs> หรือว่าข้อ 3 Shopee Bubble ครับผมเออ Shopee Farm หรือว่า Shopee Quiz นี่ขนาดเขาว่าพูดว่า Shopee Quiz ยังไม่ค่อยเข้าปากเลยคิดดูนะแปลกใหม่ มีคนตอบ Shopee Quiz คุณเล่น Shopee Quiz อยู่ คุณผู้ชมครับ เนี่ยอาการตื่นเต้นใช่ไหมอาการตื่นเต้น หรืออาจอ๋อจริงหลังต้องเตือนเนี่ยเพราะบางคนเนี่ยผมเชื่อว่าอ่านโจทย์ไงเกมใดไม่มีใน Shopee Games ตอนนี้อาจจะแบบเฮ้ยมีหมายถึงมีในมันไม่ใช่นะ ต้องอ่านโจทย์ให้ดีต้องฟังโจทย์ให้ดีนะ เดี๋ยวคราวหน้าวีจะย้ำคำว่าไม่ให้อีกทีแล้วกันนะ แต่เมื่อกี้ก็ใบ้แล้วนะก่อนที่จะเล่นเนี่ยก็บอกว่าลูกโป่งเออถูกไหมมาครับผมเฉลยกันข้อนี้นะฮะโอ้โหวันนี้คนมาเล่นเกมเยอะมากเลย เกมใดไม่มีใน Shopee Games นะฮะก็คือ Shopee Bubbles แต่เดี๋ยวจะมีเกมนี้เร็วๆนี้ติดตามให้ดีว่าจะต้องเล่นกันยังไงนะครับผมนะอาจจะให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยู่ที่บ้านนะแล้วก็เอาฟองสบู่มาทำเป็น bubble นะครับผมเพื่อที่จะชิง coin จาก Shopee ไปไร้สาระเนาะเหมือนมีเวลาว่างมาก <laughs> ข้อนี้นะฮะอันนี้ใบ้ไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นบางคนเนาะไม่ใช่ว่าทุกคนนะที่จะได้เห็นคำใบ้นี้ หวังว่าจะช่วยกันคอมเมนต์มาด้านล่างว่าคำใบ้คืออะไรฮะตัวอักษรภาษาอังกฤษ3ตัวฮะคอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะครับ ข้อนี้ครับถามว่าข้อใดหมายถึงผู้ป่วยนอก 1. OPD 2. IPD นะครับหรือว่า 3. DPD นี่ถ้าอ่านคอมเมนต์นี่โอ้โหสบายเลยสบายแฮเลยโอ้โหตอบผิดกันน้อยมากเลย ข้อใดหมายถึงผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยนอกนี่ก็คือมันคืออะไรนะ ไป walk in มาอาจจะไม่ได้เป็นบุคคลภายในของโรงพยาบาล ไม่ได้พักเขาเรียกไม่ได้ admit ใช่ไหมนะฮะก็หวังว่าคุณผู้ชมที่เล่นเกมกับเราอยู่จะไม่ต้องใช้คำนี้หรือว่าไม่ต้องไปใช้บริการโรงพยาบาลด้วยความเป็นผู้ป่วยนอกนะฮะโอ้แต่ตอบถูกกันเยอะมากๆเลยนะครับผมมาฮะเฉลยเลยไหมเฉลยเลยไหม ข้อนี้ครับผู้ป่วยนอกนะฮะก็คือ OPD พาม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 ยินดีด้วยนะฮะ 26,000 เกือบ700 คนนะครับผมเยอะมาก เอายังไงดีอยาก จะแจกก้อนใหญ่ๆ ไม่ใบ้แล้วได้ไหม ไม่น่าได้ใช่ไหมไม่ต้องอ่านคอมเมนต์ก็รู้ไม่ได้หรอกอ่ะใบ้ก็ได้ ข้อนี้นะฮะคำใบ้คือInfinity Infinity ก็แล้วกันนะฮะคำใบ้คือ Infinity ไม่รู้ตีความกันเอาเองนะฮะข้อนี้ถามว่าจริงปะทีมงานบอกรู้ไหม Infinity โอเคนะอ่ะ ข้อนี้ถามว่า เพลงใดไม่ใช่เพลงของโมซาร์ท 1. Piano Sonata Number 8 นะฮะ ข้อ 2 Piano Sonata Number 11 หรือข้อ 3 Piano Sonata Number 16 นะฮะ คือ Infinity เนี่ยเมื่อความแบบเมื่อเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะมันเหมือนกับตัวเลขอะไรโอ้ง่ายมากเลยนะ ง่ายมากเลยคือ มันจะมีอัน หนึ่งนะเพลงหนึ่งที่เป็นของบีโธเฟนนะครับจำได้ที่อาจารย์สมศักดิ์เคยสอนไว้สมัยอยู่โรงเรียนประถมนะฮะตอนนั้นยังอยู่ชั้นประมาณป .4 กำลังจะขึ้นป .5 นะอาจารย์สมศักดิ์ที่สอนดนตรีที่โรงเรียนเนี่ยให้ผมฟังนะโซนาต้าตั้งแต่ number 1 เลยจนถึง number มันมีถึงเท่าไหร่ มันมีถึงเท่าไหร่ ไม่รู้เหมือนกันนะมันประมาณเยอะอยู่อ่ะเยอะอยู่เยอะอยู่เนี่ยเห็นไหมพออย่างนี้ก็เลยไม่รู้เลยรู้เลยว่าอาจารย์สมศักดิ์ไม่มีจริงนะผมไม่มีจริงผมมั่วนะครับมาเฉลยกันครับ เพลงที่ไม่ใช่เพลงของโมซาร์ทนะฮะเนี่ย Infinity ไง Piano Sonata Number 8 นะครับยินดีด้วยฮะ โอ้ยตอบผิดกันพอสมควรเลยนะฮะ หวังว่าจะใช้หัวใจแล้วไปต่อกันในข้อสุดท้ายนะครับ อย่างนี้เมื่อกี้ที่บอกนะฮะ number 8 กับ number 16 อะไรอย่างเงี้ย number 11 อะไรอย่างเงี้ยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับผมแล้วก็จะรู้ว่าโจทย์เราถูกต้องแล้วยืนยันไว้ก่อนนะฮะ <laughs> ข้อสุดท้ายนี้เนี่ยผมจะใบ้ให้ว่า โจทย์ที่ถูกเนี่ย โจทย์ที่คุณจะต้องตอบนะ เป็นเพื่อนแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นเพื่อนของแฮร์รี่พอตเตอร์โอเคไหมมีข้อเดียวเลย เป็นเพื่อนของแฮร์รี่พอตเตอร์ข้อนี้ถามว่าใครคือผู้ชนะเลิศในการแข่งขัน World Snooker Championship ในปีนี้ 2020 1. จัดทรัมป์นี่นักการเมืองเปล่าประธานาธิบดีอเมริกาเปล่า ข้อ 2 รอนนี่โอซัลลิแวนเฮ้ย คุ้นๆเปล่า ชื่อเหมือนใครหรือเปล่า ข้อ 3 ครับ มาร์คเชลบี้ จัดทรัมป์นะรอนนี่โอซัลลิแวนหรือว่ามาร์คเซลบี้บางคนยังงงว่าใครคือแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ ผมว่าน่าจะมีคนงงนะฮะน่าจะมีคนงงอยู่แต่ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันนะครับ ข้อนี้แอบชัดอยู่เหมือนกันนะฮะแอบชัดอยู่เหมือนกัน World Snooker Championship นะฮะในปี 2020 ได้ดูกันหรือเปล่าคุณผู้ชม ไม่ได้ดูเหรอเหมือนกันไม่ได้ดูเหมือนกันไม่ดูเหมือนกันครับไม่เคยสนใจสนุกเกอร์เลยนะครับผมไม่เคยเลย ถึงแม้มันจะเป็นกีฬาในร่มก้มแล้วแทง แต่ก็ไม่ได้อินอะไรกับมันขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นครับข้อนี้ฮะโอ้โหช่วยเต็มที่ มาดูกันซิชนะถูกกันกี่คนนะฮะ ได้ coin กันไปกี่คน และผู้ที่ชนะเลิศในการแข่งขัน World Snooker Championship ปีนี้ก็คือรอนนี่โอซัลลิแวนครับผม รอนไงนะฮะไม่อย่างนั้นคุณมองหาชื่อใครอยู่เฮอร์ไมโอนี่เหรอ ไม่มีนะครับผมรอนนะฮะรอนนี่ครับผม ดังนั้นครับ 100,000 Shopee Coin วันนี้ ว้าว แบ่งให้กับ 22,136 คนได้กันไปคนละ 4.51 coin ยินดีด้วย เย้ นะฮะเดี๋ยววันนี้เรามีอีกรอบหนึ่งรู้สึกว่าได้ coin น้อยไปใช่ไหม2 ทุ่มสัญญาได้ไหมว่าอย่าพลาดบางคนบอกว่าตอนนี้กำลังกลับกรุงเทพ <laughs> หลังจากหยุดยาวกันไปกำลังกลับกรุงเทพไม่รู้จะทันหรือเปล่า อยู่บนรถอย่าเพิ่งเล่น Shopee Quiz หวังว่าจะให้คนที่อยู่ข้างๆเล่น ไม่ใช่ขับรถอยู่เล่นไปอันนี้ไม่ได้จริงนะขอร้องนะครับผมอ่ะเดี๋ยว coin จะเข้าให้โดยอัตโนมัตินะฮะที่ Shopee Coin ของฉันภายใน 24 ชั่วโมง แล้วไปใช้ช้อปปิ้งให้ enjoy shopping กันได้ใน Shopee นะครับผมสำหรับ Top Value เครื่องใช้ไฟฟ้าราคาคุ้มกว่ามีโค้ดมาแจกเพิ่ม ถ้าพร้อมแล้วเอาไปใช้กันได้เลยนะครับผม Top Value Voucher ครับผมเป็นโค้ดส่วนลด 90 บาทนะด้วยการพิมพ์โค้ดนี้ครับ SPQCSEO SPQCSEO ใช้ได้จนถึงวันที่ 9 เดือน 9 นะครับ เป็นส่วนลด 90 บาทเมื่อคุณขอไปเมื่อคุณซื้อสินค้าครบ 3,500 บาทนะ และจำกัดเพียงแค่ 500 โค้ดเท่านั้นเลยกับสินค้าของ Top Value นะครับผมไปกดใช้กันได้นะฮะใช้ได้แต่ตอนนี้เลยนะ กดใช้ได้เลยนะครับผมนะฮะก็เลือกสินค้าไว้นะฮะแล้วก็ไปกดใช้กันเสียดายตั้ง 90 บาทนะครับผมคำใบ้ในรอบต่อไป คือ การ์ตูนวันพีซ การ์ตูนวันพีซ ไม่เคยอ่านเลยอะอ่านปะมีใครอ่านปะการ์ตูนวันพีซ ไม่รู้แหละลองหาข้อมูลกันดูนะครับผมไม่รู้เป็นเรื่องของตัวละครหรือเปล่านะฮะตัวคนแต่งนะลองไปหาข้อมูลกันเอาไว้คร่าวๆนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยววีก็ช่วยใบ้ให้อยู่ดีอะ2 ทุ่มเนี่ย2 ทุ่มเนี่ยแหละวันพีซเนี่ยเดี๋ยวเจอกัน2 ทุ่มเลยนะครับผมแล้วก็สำคัญมากๆนะฮะวันนี้พรุ่งนี้และมะรืน Shopee Quiz จะมีแบบนี้คือ 2 รอบนะ6โมงเย็นและ2 ทุ่มมาเล่นกันเยอะๆนะครับผมรอบดึกๆนี่ คนจะน้อยจะได้ coin เยอะๆจริงๆนะฝากติดตามด้วยนะครับ Facebook Twitter แล้วก็ Instagram ของ Shopee TH แล้วก็รวมไปถึงใน Facebook ของเราที่เป็น Shopee Games นะฮะ เมื่อกี้ Shopee Bubble คืออะไรก็ติดตามได้ใน Shopee Games น่าจะมีบอกกันนะครับผมฝากกดไลค์นะฮะเพจต่างๆ แล้วก็รอรับคำใบ้อื่นๆกันด้วย แต่ว่าระหว่างนี้อย่าลืมไปหาข้อมูลวันพีซกันเอาไว้นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งแล้วเรากลับมาสนุกกันต่ออีกทีหนึ่งรอบ2 ทุ่มมันแปลกหน่อยนะ2 ทุ่มแต่ว่าอยากให้มาเล่นกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวเจอกัน2 ทุ่มกับวีครับผมตอนนี้พักก่อนสวัสดีครับ